โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuckyRoom เอาละจ้าสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ betabet
สำหรับคอเกมทั้งหลายชอบความสนุกความมันก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ betabet ที่สุดของความมัน
นั่นล่ะครับมา ขุมทรัพย์ขนมหวานเอาจักหน่อยวันนี้พร้อมสนุกกันหรือยังจ้าอ้าว bet 100ก็ผมฟาดไปก่อนเลยเอ้าติดเทอร์โบอีกซะด้วยติดเทอร์โบอีกซะด้วยมันจะแรงเกินไปแล้วอาจารย์ใหญ่ เอา มือมันไปโดนซันดอกไม่ได้ตั้งใจเด้อไม่ได้ตั้งใจเด้อดอกนี้ฟีบ เขียวเหลืองส้มส้มเหลืองแดง เขียวอีก2ตัวเขียวอีก2ตัวสีชมพูมีลุ้นอยู่โอ้โหไปโดนฟ้าก่อนบุ้มบั้มตัมเบ้ บุ้มบั้มตัมเบ้สีส้มก็บอกสีส้ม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 ไหวอีก3ไหวอีก3ไหวอีก3ไหลยาวๆไหลยาวๆไหลยาวๆเอ้ยพร้อมลั่นพร้อมลั่นดอกนี้ไปยังไงเอ้ย super mega เอ้ยพอเลยไหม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 เนี่ย มันวางง่ายเกิน PG นี่แหละพี่ถนัดเฮ้ยว่ะ สมกับเป็น ขุมทรัพย์ขนมหวานมันหวานสมชื่อมันหวานสมชื่อไม่ขมปีเลยพี่จ๋า มันหวานสมชื่อมันหวานสมชื่อเฮ้ยคูณ5ไปแจมแจมคูณ5ไปแจมแจมล่ะครับพี่น้องเฮ้ยว่ะ 2,130เหลือจะเชื่อขนาดไม่ได้เข้าโบนัสสักทีเลยเดี๋ยวนี้อ้าวเอาต่อครับผมเอาต่อเอาต่อเอาต่อเอาหนักเอาจริงเอาหนักเอาจริง เฮ้ยฟรี3ตัวโอ้โห ทำพิษละจ้าแม่จ๋า มันเข้ามาแบบนี้อะดูดีพี่ชายใหญ่ ดูดีพี่ชายใหญ่อีกตัวหนึ่งไหมอีกตัวหนึ่งไหมยังไม่จบนะน่ะยังไม่จบนะน่ะยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่จนวินาทีสุดท้ายจนวินาทีสุดท้ายต่อไปสีชมพูทำพิษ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 เอ้ยสีส้มสีส้มตัวไหนโดนไหมตัวไหนโดนไหมไม่โดนครับผม ก่อนเข้าฟรีก็600ไป ไปต่อ10หมุนให้10หมุนอาจะเทงจะอาจะเทงจะอุ้ยโดนไปแล้ว1ทีโดนไปแล้ว1ที2ทีอาจะกรู เข้าทางครับผมเต็มตีนดอกนี้เต็มตีนดอกนี้เอ้ยฟรีมาอีก1ตัวฟรีมาอีก1ตัวมีประโยชน์อะไรไหมตรงนั้นน่ะมีประโยชน์อะไรไหมตรงนั้นน่ะคูณ5 ตัวคูณแบบติดยาวด้วยติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้วอาจจะเทงจะอาจจะเทงจะอาจจะเทงจะจุกจุกกูจุกจุกกูจุกจุกกูไหวเข้าไหวเข้าอย่างแบบนี้เอามันต้องแบบนี้ เอาไว้ติดค้างซะด้วยอะไรไปครับผมโอ้โห ติดค้างจะไม่ติดใจดอกนี้ไม่ติดสกิดหมดเอ้ยสกิดหมดติดอีกเอ้ยสกิดอีกติดหมดเอ้ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยคูณ9 2,800คมปีเฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยพี่จ๋าหวานจ่อยเลยพี่จ๋ามันต้องอย่างนี้ เอาเข้าทางเอาเข้าทางโอ้ย10หมุนโอ้โห 4560รับเต็ม อิ่มหมีพี่มันกันไปครับผมกับขุมทรัพย์ขนมหวานมันต้องแบบนี้พี่ชายใหญ่ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็พอหอมปากหอมคอวันนี้เฮ้ยอิ่มปีอิ่มปี ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ